าเหตุหลักๆที่รับบาดเจ็บเสียชีวิตก็เพราะว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่มีธุรกิจทำก็ไปค้ายาเสพติดพอไปค้ายาเสพติดประเทศนั้นเขาก็ เตือนจับเตือนแล้วไม่ฟังจับแล้วไม่ฟังนะก็สุดท้ายก็โดน นะฮะหิ้ว จนกระทั่งสูญหายไป นะครับสถานการณ์การเมืองกำลังตึงเครียดมากขึ้นมันมากขึ้น ระดับล่างกำลังถูกกวาดล้างและกำลังลามเข้าสู่ระดับกลาง นะครับจับตามองให้ดีฮะจากนี้ไปจะเข้าสู่พรรคการเมืองและก็นักการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดที่กระทำความผิดตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องก้าวไกลกับเพื่อไทยฮะตอนนี้หักกันอย่างแรงจะใช้สภา เป็นเครื่องมือในการถล่มกันเองในขณะที่สภากรุงเทพมหานครงบประมาณต้องล่มลง200กว่าล้านนะครับเพราะโครงการที่จะนำไปพัฒนาในเรื่องของโรงเรียน นะครับปลอดฝุ่นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเป็นความขัดแย้งระหว่าง เพื่อไทยกับก้าวไกลในขณะที่ก้าวไกลก็จะใช้สภาผู้แทนราษฎรเป็นเครื่องมือ นะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในฝั่งของรัฐบาลและเพื่อไทยด้วย
สิ่งที่พี่น้องระยองเชื่อมั่นในตัวพวกผม ว่าคนระยองซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ให้ใครเห็นบอกจะมาปลูกกล้วย50หวีบอกเลยเสียตังค์ปีผลเงินของคุณกลับไป คนที่นี่เขาตรงไปตรงมา มีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีไม่มีใครให้เอาเงินมาฟาดหัวเอาง่ายๆระวังจ่ายเงินไปจะจ่ายเงินฟรีๆแล้วก็ไม่ได้ชนะอีกต่อไปแถมพี่น้องระยองนี่เขาปลูกสับปะรดกันเยอะมองไปมองมานี่ตาสับปะรด
นะครับผมว่าต้องไปช่วยกันตัดวันนี้ต้องไปช่วยกันตัดถ้าอยากให้โปรเจกต์เกิด ก็อย่า ทำอะไรที่มัน ฟังแล้วมัน เอ๊ะ
ครับ
นะครับลองช่วยดูนิดนึงดีกว่าผมว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วมันทุกอย่างของงบขึ้นหมดแล้วมันยังไงอ่ะ แล้วเงินมันจะมาจากไหนมันมีหน้าของมันถึงไม่เกิด นะครับยังไงช่วงมันผมว่าเราต้องช่วยกัน
ครับ
นะครับถ้าช่วยกันได้มันก็อย่างเราศึกษาได้แล้วมันก็ยังมีกอไก่อ่ะ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีโครงไก่มันเดินต่อไม่ได้
ก็ใช่เลย
กว่าจะโอ้กว่าจะเวนคืนกว่าจะสร้างผมว่า 20 ปี
ใช่แต่มัน40 ล้านมันก็มีกอไก่มันเขียนไม่เป็นแล้ว นะครับคือมันอ่อนหมดแล้วมันเขียนอะไรไม่ได้แล้ว
คือเท่าไหร่ก็ได้ครับ เท่าไหร่ก็ได้
เอานี่ครับเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทเนี่ย ทีมโฆษกและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยแถลงว่าจะแจกให้ช่วงสงกรานต์
อืม
ค่ะ
ต่อมาเศรษฐาทวีสินนายกบอกว่า1 กุมภา
อืม
ก็คือเอาตรุษจีนดีกว่า
อืม
เออ
นะครับ
อืม
แล้วก็ ต่อมาก็มีข่าวมาทั้งวันว่าบล็อกเชนไม่เอาแล้ว
อืม
ขอแอป
เป๋าตัง
เป๋าตังโครงการคนละครึ่ง
อืม
และก็ ไปยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจเอา
ก็เนี่ยแผนเนี่ยแผนเนี่ย
เห็นไหม
เนี่ยแผนทำลายเนี่ยอืม
คือหมายความว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ คือพูดอย่าง
อืม
ทำอย่างอธิบายนี่นะครับ ดิจิตอลวอลเล็ตเพราะว่าถ้าไปแจกตังค์ว่าเป็นแอปเป๋าตังค์แบบโครงการคนละครึ่งเนี่ย
อืม
เท่ากับไปก๊อปความคิดของพลเอกประยุทธ์
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็คิดโชว์พราวเหนือกว่า
เออ
แต่ว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ นะครับอำนวยการสร้างให้กับรัฐบาลชุดนี้
อืม
เอาสวมาโหวตให้
อ่า
เออ
ท้ายที่สุดแอปเป๋าตังก็มา คนละ
เออ เพราะเห็นอาจารย์ธนพรศรียากูลนะคะบอกว่าเท่าที่ดูภาพรวมอ่ะนี่คือเป็นการสารงานต่อของพลเอกประยุทธ์เลย
ใช่ใช่
ไม่ได้ก่องานใหม่ด้วย
เออไม่ได้ไม่ก่องานใหม่เออใช่
นี่คือสืบทอดอำนาจ
อ่า
เพราะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่จัดการให้เนี่ยวันที่22 11 โมงเช้าเนี่ย
อืม
เขาจะได้เป็นนะ
เออใช่ค่ะ
ใช่
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้นใครพูดก็ไม่ฟังโชว์พราวโชว์เหนือ
อืม
นะครับบางคนวันนี้ก็มาพูดบล็อกเชน
อืม
นะครับแต่ว่าข่าวมาทั้งวันเนี่ย
อ่าเป๋าตัง
นะครับมันกลายเป็น แอปเป๋าตังค์
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอาเงิน ไปกู้จากรัฐวิสาหกิจเนี่ยเพื่อมาทำดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
ยิ่งกว่าเงินกู้โครงการอื่นๆในอดีตอีกนะ
เพราะใช้ดิจิตอลวอลเล็ตใช้บล็อกเชนนะที่เราพูดกันบ่อยมากให้กลับไปดูคดียิ่งลักษณ์ เรื่องกู้เงิน2
อืม
ล้านล้านแล้วก็กลับมาดูรัฐธรรมนูญฉบับนี้สองส่วนนะส่วนเรื่องแนวนโยบายของรัฐในเรื่องของวินัยการเงินการคลังและในยุทธศาสตร์ของชาติก็ย้ำเรื่องวินัยการเงินการคลัง
อืม
ตายทั้งรัฐบาล
คือนอกจากวินัยการเงินการคลังเนี่ย
อืม
คือการกู้มาทำในสิ่งที่ไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ย
รองรับ
อืม
ไอ้นี่นะชักดิ้นกระเดว ท้ายที่สุดก็ตามรอยลุง
เออ
<laughs> ไปทางไดโนเสาร์นี่แหละวะ
ไม่ใช่แลกเปลี่ยนก็เปลี่ยนสินค้าก็เป็นอีกทางหนึ่ง นะเปลี่ยนเป็นเรือผิวน้ำหรือยุทโธปกรณ์อื่นที่กองทัพเรือคิดว่าเขาต้องการ
อาจจะมีเรื่องของข้อกฎหมายที่ทำได้หรือทำไม่ได้หรือเปล่าคะท่านคะอาจจะมีเรื่องของข้อกฎหมายที่ทำได้หรือทำไม่ได้
อะไรนะ ถูกอันนั้นก็ไปดูแล้วก็ ผมว่า ทางสุดท้ายนี่ก็คือเราแลกเปลี่ยนไปแล้ว สมมุติเราเปลี่ยนประเภทใหม่ สมมติเขาไม่เอาเรือดำน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ไปเอาเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีเงินยังเหลือเนี่ย ก็ขอแถมมาเป็นปุ๋ยได้ไหม อะไรอย่างนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมเองกำลังศึกษาและจะนำเสนอท่านนายก
ค่ะอันนี้ได้คุยกับทางกองทัพเรือหรือยังคะหรือเป็นไอเดียของท่านที่จะ
ยังไม่ได้คุยหรอกแต่ว่าเราคิดในมุมมองของผม ก็ยังไม่ได้พูดแต่เพราะเอิญวันนี้มาในบริบทของทางวิชาการ เลยก็หยิบมาพูด แต่ผมก็เตรียมเสนอท่านนายก เสนอท่านว่าเอาแนวทางอย่างนี้ท่านว่าอย่างไร กองทัพเขาไม่ติดใจนะเท่าที่ฟัง กองทัพเรือเขาก็แล้วแต่รัฐบาล แล้วแต่รัฐบาลจะตัดสินใจ
ค่ะ
ความคืบหน้าในเรื่องของนโยบายเกณฑ์ทหารนะคะ ตอนนี้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้พูดคุยอีกหลังจากแถลงนโยบายแต่มีช่องทางดีๆคิดว่า ผมเชื่อว่าปีนี้คนจะสมัครเยอะ แล้วปีหน้า มั่นใจว่าปีหน้านี่แทบไม่เข้าเกณฑ์ จากมาตรการที่เราคิดไว้นะ
จะเหลือกี่หมื่นคนนะคะท่านเพราะว่าอย่าง รอบล่าสุดก็คือ90,000 คนก็เหมือนยังเยอะอยู่
กองทัพก็พร้อมจะลด เท่าไหร่เราไปดูกัน ลดลง แล้วลดลงแล้วนี่เราก็มา ปรับสวัสดิการปรับ ความคิดหวาดระแวงหรือทัศนคติที่ชาวบ้านเขากลัว
จะเป็นนโยบายแรกที่ชัดๆของกองทัพเลยนะคะ
นโยบายของกระทรวง ชัด ของรัฐมนตรีชัดเลยคือเรื่องทหารเกณฑ์ นอกนั้นก็ว่ากันไป
ค่ะ
การปฏิรูป คือการร่วมพัฒนากองทัพ ทั้งระยะสั้นกลางยาว แต่ว่าอันไหนพอทำได้ระยะสั้นก็จัดการไปก่อนทหารเกณฑ์ลดกำลังพลก็ว่าไปปรับกำลังพลว่าไปก่อน ปฏิรูปครบวงจรหรือพัฒนาครบวงจรก็จะมีตาม เดี๋ยววันที่13เข้ากระทรวง
สำหรับวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงการที่พิธาเขาบอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้รอไม่ได้แม้แต่10 วันนะครับแต่ก่อนหน้านั้นที่ตัวเองจะได้เป็นนายกกันนะฮะ บอกว่า10 เดือนรอได้นะครับแบบนี้ก็ว้าวุ่นอีกเลยนะครับ วิโรจน์นะฮะมาหาเสียงที่จังหวัดระยองนะครับ ด้อยค่าประชาชนและพรรคตรงข้ามนะครับบอกว่าคนที่เลือกให้ไปนั้นเพื่อให้ พรรคร่วมรัฐบาลนะครับไปสวาปามกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าด้อยค่าประชาชนก็ว้าวุ่นอีกแหละนะครับผมจะบอกอะไรนะครับสิ่งที่คุณหาเสียงทุกวันนี้สิ่งที่คุณกระทำทุกวันนี้คุณทำเพื่อเอาใจแค่กองเชียร์กลุ่มคนที่สนับสนุนคุณแต่คุณไม่เห็นกลุ่มคนที่เห็นต่างกับคุณเลยนะครับผมจะบอกเลยนะครับชาตินี้คุณก็ไม่มีทางได้ ประสบความสำเร็จในการเป็นรัฐบาลหรอกครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะคุณจะมีแค่14 ล้านเสียงที่จะอยู่กับคุณแต่ตอนนี้ผมว่า14 ล้านเสียงมันไม่ถึงแล้วนะครับ10 ล้านถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ประเทศไทยเป็นระบบรัฐสภานะครับคุณไม่มีทางที่ได้เป็นระบบ ประธานาธิบดีที่คุณต้องการหรอกนะครับ
พ่อมันตายแท้ๆไม่ใช่พ่อเรา พ่อมันตายแท้ๆจะลอยกระดูก
เดี๋ยวไอ้วิโรจน์ กูฝากถามมึงหน่อย ที่มึงพูดอะมึงพูดถึงใครเหรอ มึงพูดถึงใครเหรอคะ เอ่ยชื่อด้วย มึงเก่งจริงอ่ะมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งอ่ะมึงพูดให้หมดไปให้สุดค่ะไปให้สุดนะอย่าเอาแต่มันนะคะอย่าเอาแต่คันปากนะ พูดให้หมดนะคือใครกูจะได้รู้ด้วยไงกูอยากรู้นะคะ นั่นมึงเก่งไม่ใช่เหรอคนเก่งอ่ะมันต้องพูดให้ชัดเจนนายวิโรจน์นะมึงก็อย่าดีแต่เห่าบนเวทีนะอย่าดีแต่เห่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดอะไรอ่ะ เอาให้ชัดเจนนะไอ้วิโรจน์ช่วยบอกทีนะที่มึงบอกว่าพ่อมันไม่ใช่พ่อมึงอ่ะนะคือใคร ไหนบอกหน่อยสิบอกกูหน่อยไอ้วิโรจน์
ตอนนี้มีการจองกฐินอย่างเป็นทางการท้าทายกันอย่างเป็นทางการ นะครับในขณะที่ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ขึ้นปราศัยในช่วงหาเสียงโค้งสุดท้าย นะครับในการเลือกตั้งซ่อม ที่เกิดจาก ก้าวไกลนั้นขาดคุณสมบัตินะ ลงสมัครเลือกตั้งสสปรากฏว่าลาออกหนีคราวนี้ก็โดนร้องเรื่องของภาษีนะครับสิ่งที่ตามมาแล้วก็น่าสนใจ กล่าวนี้ก็จะมีการใช้ช่วงเวลาแถลงนโยบายเป็นช่วงเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตอนแรกก็จะให้เวลา 14 ชั่วโมงสำหรับฝ่ายค้าน ไปไปมามาเหลือเวลาแค่ 9 ชั่วโมงนะก็แบ่งให้ประชาธิปัตย์ไปด้วยสำหรับก้าวไกลก้าวไกลก็บอกจะใช้เวลาเนี้ยในช่วงอภิปรายนะในการซักฟอกถึงแม้ว่า จะไม่มีการลงมตินะรัฐบาลนะจะถูกทวงด้วยสัญญาต่างๆนะครับที่สัญญาว่าจะให้สัญญาว่าจะทำนะครับมาเป็นประเด็นร้อนนะครับทางการเมืองเพื่อใช้ในการโจมตีกันไปมาอดิศรเพียงเกตก็ซัด นะครับบอกว่าพิธาบอกอยากเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยรอบที่31จะเป็นคนที่31คราวนี้เลิกฝันได้แล้ว ยังไม่จบแค่นี้เรื่องของตั้งการมาธิการปรากฏว่าก้าวไกลก็ไม่ยอม นะเจ้าของพรรคเขาไม่ยอมนะเจ้าของพรรคไม่ยอมก็เลยส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้งจนถึงขณะที่ผมทำคลิปนี้ก็ไม่สามารถตกลงกันได้ ว่าใครจะอยู่กันมาธิการไหนรองประธานสภาบอกตกลงไม่ได้ก็จะใช้ นะสภาเป็นเครื่องมือในการลงมติ ว่า ใครจะพรรคการเมืองไหนจะอยู่กันมาธิการชุดใดซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เป็นความขัดแย้งที่ขยายตัวกว้างนะครับหลังจากที่ ฝั่งเสื้อแดงฝั่งเสื้อเหลืองมารวมกันนะฝั่งเสื้อส้มก็เข้ามาทำการโจมตีนะครับสิ่งที่ตามมาความขัดแย้งกำลังขยายตัวกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะม็อบ3นิ้วที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โดนมาตรา 1-2 ม็อบทะลุวงทะลุวัง ติดคุกไปแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า35รายนะครับโดยศาลไม่รอลงอาญาและไม่ให้มีการประกันตัว เพราะเป็นความผิดที่ร้ายแรง นะครับที่สำคัญนักการเมืองนะครับหลายพรรคการเมือง นะโดยเฉพาะรัฐมนตรีป้ายแดงอย่างน้อย3คนโดนไปแล้ว2นะกำลังจะโดนอีก1นะครับก็โดนปปช.ชี้มูลความผิด นะครับก็มีรายงานว่าเศรษฐา ก็จะโดนฟ้องไม่ใช่โดนร้องนะฮะโดนฟ้องเอาผิดจริยธรรมด้วย นะครับหลังจากที่มีธุรกิจเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะในการทำไม่ถูกต้องซึ่งชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เคยออกมาแฉซึ่งก็ต้องติดตามกันนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะเศรษฐาเนี่ยรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยอายุสั้นหลักที่เขาเดินอยู่ที่ผ่านมาทักษิณก็บอกว่าการใช้เงินแจกเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่มีสมองไม่ใช้ความคิดแต่สุดท้ายก็เขาก็พยายามจะใช้ด้วยการแจกเงินแต่การซัดไปซัดมาของเสื้อแดงเสื้อส้มนะครับยังคงซัดกันอยู่ในสภา ไม่ได้มีการมาลงบนท้องถนนนะครับสุดท้ายปลายทางตอนนี้ก็เริ่มเห็นกันแล้วนะฮะ พวกที่ล้มเจ้าทั้งหลายก็ออกมาแฉว่าใครเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ใครเป็นผู้บงการ อยู่เบื้องหลังของพวกม็อบล้มเจ้าทั้งหลายนะครับพอถึงเวลาฝ่ายแดงได้เปรียบก็กินดีอยู่สบายลูกพี่ก็มานอน อยู่ในโรงพยาบาลทิ้งไอ้พวกล้มเจ้าต้องหลบหนีบางคนต้องได้รับบาดเจ็บแล้วก็บางคนต้องเสียชีวิตนะครับสาเหตุหลักๆที่รับบาดเจ็บเสียชีวิตก็เพราะว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่มีธุรกิจทำก็ไปค้ายาเสพติดพอไปค้ายาเสพติดประเทศนั้นเขาก็ เตือนจับเตือนแล้วไม่ฟังจับแล้วไม่ฟังนะก็สุดท้ายก็โดน นะหิ้ว จนกระทั่งสูญหายไป นะครับสถานการณ์การเมืองกำลังตึงเครียดมากขึ้นมันมากขึ้น ระดับล่างกำลังถูกกวาดล้างและกำลังลามเข้าสู่ระดับกลาง นะครับจับตามองให้ดีฮะจากนี้ไปจะเข้าสู่พรรคการเมืองและก็นักการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดที่กระทำความผิดตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน